เรื่องนี้นะเป็นเรื่องรวมจริงๆรวมอย่างอื่นด้วย จะให้เล่าให้ฟังนะ
มาทำอะไรที่นี่
โซ่เวรีทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง
นี่เป็นรายการแรกที่เคยเข้ามาในบ้านผมแม่ร้องเพลงโก้เป็นด้วย
ถ่ายคลิปยัง
สวัสดีครับ พบอั้นย่าโม8กับอาหาร นะครับ อาหารมื้อเย็น
เขาไม่ได้เลิกกับเมียเขาเลิกรัก
ตอนกลางคืนเลิกงานมาก็ กินข้าวก่อน กิจวัตรประจำวันเลิกงานมาอาบน้ำกินข้าว
อีกอย่างหนึ่ง
นอน
เขาไม่มีทางรู้ได้
<laughs> เช้ามาก็ไปทำงาน แต่เช้า
งานใหม่ มีลูก
เป็นกิจวัตรประจำวันปจวไปแล้ว อาหารวันนี้ครับอาหารวันนี้ ก็จะมี
เขาก็รับรู้ว่าพ่อของเขาได้ตายไปแล้ว
สงสัยเมนูแบบไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
หลวงตาก็อยู่ที่แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับไปแล้วนะ
เมนูไม่รู้จะทำอะไรมีไก่แต่ไม่รู้จะทำอะไร ต้มซะเลย ต้มเสย
ก็ลูกอ่ะ
<laughs> ต้มเสย ต้มไม่ใส่อะไรเลยต้มเสยต้มน้ำร้อนต้มมันสุกเฉยๆ แล้วก็ทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ ทำ แล้วก็ กากหมู กากหมู กินกับน้ำพริกเนี่ย น้ำพริก แล้วก็เหมือนเดิมเนี่ย อันนี้คือกินเป็นประจำ ยำแหนมยำแหนม ยำแหนม กินกับอันเนี้ย น้ำล้างคอ ยำแหนมเจ้านี้เขาทำอร่อยหนังหมูเยอะให้หนังหมูเยอะแล้วก็ผักเยอะให้ผักมาเยอะ
บางทีเนี่ยมันไม่ใช่ทำออกมาแล้วจะดังทุกเพลงนะ บางทีมันก็ต้องอาศัยการตลาดช่วยเติม
เดี๋ยว ซันโวเลยแล้วกัน ไปกินน้ำล้างคอก่อน อันดับแรก วันละนิด จิตแจ่มใส กินเพื่อเจริญอาหารนะครับกินเพื่อ กินข้าวอร่อยนะ กินอะไรก็อร่อยนะครับกินแค่นี้นะครับอย่าไปกินเยอะ กินเยอะก็ เมาไหมนะกินแค่นี้ กินเป็นยาเขาบอกกินเป็นยา
ให้มันรู้กันเลยว่าเพลงมันดังด้วยตัวของมันเอง หรือเพราะการตลาดทำให้มันดัง
เดิม เมนูที่ชอบก่อนเลย เมนูที่ชอบก่อนเลย นี่ เมนูที่ชอบ กินได้ทั้งกับแกล้มและเป็นได้ทั้งกับข้าว
ได้ยินคุณประชุมแล้ว คุณจะกลับเลยไหมคะ
ยำแหนมยำแหนม
แต่จะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่า
อร่อยเหมือนเดิม
วันนี้อารมณ์ไหนเนี่ยถึงมาส่งฉันได้ เซอร์ไพรส์ เรื่องอะไรเหรอ เด็กนี่ใครอ่ะ
แล้วกล้องกินยัง ยัง รอกินพร้อมกันใช่ไหม รอกินพร้อมกันนะ
สวัสดีค่ะคุณป้า รู้จักฉันด้วยเหรอ
มือเลยแล้วกันถนัดดี
นี่ทำอะไรกันเนี่ยเนียนไปหมดแล้ว
ยุ่ยมากเลยไก่
ใช่ กับใคร อย่าบอกนะว่า ไม่ใช่ แล้วมันยังไง ตอนนั้นที่ไม่ได้แคร์ แต่พี่ก็เลยเข้าใจ ไม่อยากให้ใครรู้แต่คุณเรารู้ เป็นน้องพี่นะ
นี่เลย
ก็บอก
เยี่ยม
คุณเราเป็นคนสนิท
เปื่อยแล้วยุ่ยมาก นะ
ฉันยังรู้หรอกว่าพี่อยู่ที่ไหนเที่ยวไปเที่ยวมา
อร่อยอร่อย
แบบเนี้ย
นี่กากหมูก็ ซื้อมาจากร้านค้า มีเวลาซื้อหมูสามชั้นมาทอดกิน มาเจียวน้ำมันกินเป็นกากหมูนะ แก้มผัก
อันนี้ใช่สีอะไรเหรอ อยากเป็นแถวขาวๆ ที่ขาวๆที่อยู่แบบเดิม
มะเขือไข่เต่า
แค่อยากตรงเนี้ยที่ข้างบน ไม่ใช่แป้ง
มองไม่เห็นเลย
แต่มันเป็นสีแดงเลย เป็นจุดขาวๆเต็มบ้าน
มองดีๆนะเห็นมันมองเห็นแดงสองสาม
อร่อยทุกวันนะอร่อยทุกอย่างนะทุกอย่างอร่อยหมด นะครับยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ อั้นย่าโมแปดนะครับ กับข้าวนะกับข้าวมันบ้าน อย่าลืมกดติดตามนะครับชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กดซับตะไคร้นะครับ นะจะได้ มีกำลังใจทำต่อไปนะครับจะมีคนดูนะคนดูคนกดไลค์ให้นะครับ กดกันเยอะๆครับกดทุกปุ่มเลยก็ได้นะกดไปเถอะนะ กดอะไรก็กดไปนะครับ นะฝากด้วยนะครับฝากช่องด้วยแล้วกัน ดูตอนนี้ นอนรอกินข้าวกันตึมเลยดู ตากล้องมันดูนะนอนรอกินข้าวนะรอถ่ายคลิปเสร็จนะ
เห็นไหมแล้วไม่ใช่มาบอกกันแบบเนี้ย
รอถ่ายคลิปเสร็จถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็กินด้วยกันทั้งหมดเลยนะมานั่งกินด้วยกันทั้งหมดเลยนะ ลูกๆหลานๆนะครับนั่งกินด้วยกันหมดเลยทุกคน ยังมีใครกินข้าวเลยรอนะครับ รอถ่ายคลิปก่อนนะ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ